สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Social Dilemma ทุนนิยมสอดแนม ภัยแฝงเครือข่ายอัจฉริยะ เป็นหนังในปี 2020 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังสารคดีเล่าถึงภัยมืดของโซเชียลมีเดีย ซึ่งผู้กำกับได้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่สร้างแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อสอบถามข้อมูลที่แท้จริงจากผู้คนเหล่านั้น โดยคนแรกชื่อทริสตัน แฮร์ริส โดยแฮร์ริสเป็นทีมงานใน Google คิดค้นวิธีทำธุรกิจอย่างมีจริยธรรม และก่อตั้งศูนย์ชื่อ Human Technology เพื่อบอกถึงภัยของโซเชียลมีเดีย เขาเล่าให้ฟังว่าการทำงานของโซเชียลมีเดียคือการดึงคนมาใช้บริการให้มากที่สุด หลังจากนั้นเขาจะคิดค้นโปรแกรมที่ทำให้ผู้คนอยู่หน้าจอมากขึ้น โดยการใช้ AI ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค แล้วนำผู้บริโภคไปสู่แหล่งข้อมูลที่ลูกค้าลงโฆษณาสนใจไว้ เช่น ผู้ใช้คนไหนชอบดูคลิปฟุตบอล AI จะเสนอข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทรองเท้า หรือกลุ่มเกี่ยวกับฟุตบอล เพื่อให้สอดคล้องกับที่ผู้บริโภคสนใจที่สุด การทำแบบนี้ทำให้ผู้ใช้อยู่บนโซเชียลมีเดียนานขึ้น ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน อย่างเช่น AI จะเสนอข้อมูลเกี่ยวกับที่คุณสนใจ แล้วเด้งเตือนให้คุณเพื่อให้คุณกลับมาใช้โซเชียลมีเดียอีก การทำแบบนี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ใช้ โดยมีรายงานว่า ปัจจุบันวัยรุ่นมีอัตราป่วยโรคซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้น แพทย์หลายฝ่ายลงความเห็นว่า สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการติดโซเชียลมีเดียที่มากจนเกินไป หนังยังนำไปสัมภาษณ์คนอื่น ซึ่งเขาเล่าให้ฟังถึงการทำงานของ Facebook ซึ่งตอนแรกนั้น Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่มีแต่ข้อมูลเท่านั้น เขาได้รับงานมาว่าจะสร้างเงินจากข้อมูลตรงนี้ได้ยังไง เขาจึงเสนอว่าใช้การโฆษณาไง จึงทำให้ Facebook เริ่มใช้วิธีการนี้ในการทำการค้า โดยให้ลูกค้าจ่ายเงิน และ Facebook จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ไปยังกลุ่มผู้ใช้ที่สนใจเรื่องนี้ โดยใช้อัลกอริทึมที่ AI กำหนดขึ้นมา การทำแบบนี้ทำให้บริษัทโซเชียลมีเดียหลายแห่งทำเงินโดยใช้โมเดลธุรกิจนี้ จนเมื่อข้อมูลของผู้ใช้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้บริษัทเหล่านี้ใช้ข้อมูลตรงนี้ได้ตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เมื่อทางการรู้ว่าบริษัทเหล่านี้เก็บข้อมูลต่างๆของผู้ใช้ไว้ ทำให้สมาชิกวุฒิสภาหลายคนเริ่มสอบสวนบริษัทเหล่านี้ แต่ด้วยกฎหมายที่ยังตามไม่ทันเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้เอาผิดอะไรไม่ได้ ผู้กำกับยังไปสัมภาษณ์อีกคนที่เล่าถึงภาวะติดโซเชียลมีเดียของลูกๆพวกเขา การมีสิ่งเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมีน้อยลง เพราะลูกๆสนใจแต่หน้าจอโทรศัพท์ตรงหน้า ไม่ค่อยได้คุยกับพ่อแม่ โดยมีครอบครัวหนึ่งต้องการให้ลูกเลิกติดโซเชียลมีเดีย จึงห้ามการใช้ แต่สุดท้ายลูกๆพวกเขาก็ทนไม่ได้ ทำให้เป็นปัญหาภายในครอบครัว ซึ่งผู้ที่คิดค้นหรือมีส่วนในการทำงานให้บริษัทเหล่านี้ บอกกับทางผู้กำกับว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้ลูกๆเล่นโซเชียลมีเดียเลย จนกว่าลูกจะเรียนม.ปลาย ซึ่งการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลมีเดียนั้น ข่าวปลอมจะแพร่ได้เร็วกว่าข่าวจริงถึง 6 เท่า ทำให้อัลกอริทึมเสนอข่าวปลอมให้แก่ผู้ใช้ ซึ่งสิ่งนี้แก้ไขไม่ได้ เพราะ AI ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า อันไหนข่าวปลอมหรืออันไหนข่าวจริง และแม้แต่มนุษย์เองก็ไม่รู้ว่าอันไหนข่าวจริงหรือข่าวปลอม ทำให้เกิดผลร้ายบางอย่างเกิดขึ้นมากมาย ทั้งผู้นำไอซิสรับสมัครนักรบผ่านทางโซเชียลมีเดีย หรือกรณีในอเมริกาที่ใช้แฮชแท็กว่า พิซซ่าเกต ทำให้เกิดเหตุยิงในร้านพิซซ่า ซึ่งผู้ใช้ไม่มีทางรู้เลยว่าอันไหนข่าวจริงหรือข่าวปลอม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเหล่านี้ แนะนำให้ผู้ใช้ปิดแจ้งเตือนทุกอย่าง และโหลดแอปพลิเคชันที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อไม่ให้ตนเองจมไปกับโลกโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป หลายๆคนยังคิดค้นวิธีที่ทำให้ผู้คนหันมาสนใจคนรอบข้างมากขึ้น มากกว่าโลกออนไลน์ ซึ่งมีหนึ่งในนั้นบอกว่า โลกภายนอกสวยมากๆ ทำไมถึงอยู่แต่ในโลกออนไลน์กัน จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังแนวสารคดีครับ ซึ่งผลกระทบน่าจะร้ายแรงตามที่หนังนำเสนอ และภัยคุกคามในโลกออนไลน์น่ากลัวมากครับทำให้ประเทศเปลี่ยนไปได้เลย ใครชอบหนังสารคดี แนะนำครับ เป็นหนังที่ตีแผ่จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดีมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ